กลัวอย่าเหลือใยนะครับ
เจ้าก็ไปใกล้ๆนั่นติเจ้าก็สิเห็น
หอมเฟียงค่ะแท้ๆเด้ หอมเฟียงห่วยห่วยอยู่
เอาเปิดอ้วน ไปเบิ่งพุ่น ทางพุ่นเขาเปิด
นี่นะพี่ อ้วนมาแม่
มันเป็นดอกเดียวมันเป็นใย นี่แหละเขาเอิ่นใยเห็ด
เออเจ้าจังบ่อันนั้นก็
นี่ มานั่งโลดเนาะ
อุ้ยหอมหอม ไม่หลายเนี่ย ฮะ โอ้ยอย่ามันบ่เกิดพี่น้องเอ้ย
หลายก็ของออมแอม หมูป้าออมแอมมาเกิดหลายกลัวใหญ่หลายครับ
บอก ขันใหญ่หลายเนี่ยก็หลายบอก
เดี๋ยวให้ต่อไปอย่างนั้น
ใช่ตัวมันเกิดอยู่ฝนตกค่ะ
หอมคักบ่ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC นิลุยชาแนลนะคะมื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมา ตัดใยเห็ดนิลุยเพิ่นบอกว่าให้ถ่ายคลิปไว้ให้ได้เด้อมื้อนี้เพิ่นบ่อยู่ค่ะนิลุยเพิ่นไปอุบลก็เลยสิมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเมืองว่าขั้นตอนวิธีการตัดใยเห็ดมันเป็นแนวใดค่ะ ไปชมกันเลยค่ะกดปิด
กลัวอย่าเหลือใยนะครับ
เจ้าก็ไปใกล้ๆนั่นติเจ้าก็สิเห็น
หอมเฟียงค่ะแท้ๆเด้ หอมเฟียงห่วยห่วยอยู่
เอาเปิดอ้วน ไปเบิ่งพุ่น ทางพุ่นเขาเปิด
นี่นะพี่
อ้วนมาแม่ มันเป็นดอกเดียวมันเป็นใย
เป็นใยก็เป็นใย
นี่แหละเขาเอิ่นใยเห็ด
เออเจ้าจังบ่อันนั้นก็
ว่าไปกลัวอย่าเหลือใย
หลาย
โอ้ยยังไม่ไปลุก
นี่ มานั่งโลดเนาะ
อุ้ยหอมหอม ไม่หลายเนี่ย
อย่าปาก
ฮะ
จะพูดแล้ว
เอาเฮ้ยอันเมียนี่เด้นี่เฮาดึงออกรถได้อยู่บ่นี่
ยัง
นี่
เออ
เอาไว้น่ะเกิดอยู่เลยเจ้
เออมันเอาอยู่
เอาแม่นหู้จี้ซ่อนมานี่
เออดึงซอยนะดึงซอยนะเปิดซอยกัน
เต็มอยู่ ที่ไหน
บ่แล้วง่ายเด้
โอ้ เขาบอกว่า อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เอง
เออหลายเป็นผู้ชายจังซั่นล่ะลูก
ถ้าเป็นใหญ่ก็โอเค เห็นคนเดียวขาววะ
นั่นล่ะยายเห็ด
แต่ว่าเป็นได้เนี่ยแปลว่ามันเกิดอยู่เป็นบ่
เออก็ยายมันล่ะนั่น
เอาสิตัดใหญ่มันน้ำถึงก็สิ สารกันออกวัน
โอ้ยอย่ามันบ่เกิดพี่น้องเอ้ย
ใหญ่ก็ของออมแอม
น้ำเจ๊น้ำปลามันออกดีเนี่ยล่ะ
ลุงป้าออมแอมมาเกิดหลายกลัวย้ายหลายคักเลย
บอก ผมย่ายหลายเกิดหลายบอก
อืม เดี๋ยวให้ต่อสายยางกัน
ไปตัวมันเกิดอยู่ฝนตกค่ะตกแห้ง
หอมคักบ่
สวัสดี FC นิลุยชาแนลนะคะ มาเบิ่งเจหญิงเพราะว่าอัน เจหญิงแล้วว่ามันลุ้นกันว่ามันสิเกิดบ่
โดดน้องนอกกันนี้
ผู้ใด ผู้ใดใส่เครื่องสำอางเขาบ่ให้ไปไกลมาสั่นก็เลยได้ยืนอยู่ไกล
ใช่ครับเราไป
เอากับไกลแล้วบ่ได้ไปก้มไกลมันแหม ว้าวเลิศอยู่นะคะเลิศอยู่นะคะ เลิศอยู่เด้ ไปเบิ่งไปเบิ่งพูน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 เอาหัวเราพูน หอมยัง
หอมเที่ยงเห็ดหอมเห็ด หอมอันเสื้อเห็ดนะ
เอาใบมันอยู่กับไผ
เอาไปซื้อเนี่ย
โอ้ไปซื้อขนม
ขี่รถไปไหน
ไปซื้อขนมไปซื้อขนม
ตัดเท่ากับตัดให้ใหญ่เห็ด
หัวเขาว่าหัวหน้า
เอาเขาเจ้าตัดใหญ่
เพื่อนตัดดิ
เจ้าบ่ได้ว่าใหญ่เด้
เปิดผ้ามา
ตัดบัวเลยใหญ่
ที่มาก็เฮ็ดได้เด้ ว่าก็บ่อันนั้นดอกเนาะ เราต้มว่ายังอยากอันนั้น
บ้านก็ บ้านก็ปิดไว้บ้านก็เอามาคุ้มไว้คือเก่าบ่
เออ
เออ
สี่มือเฮาเอามาใส่ท่อบ่
ไปทองไหนเนาะบ่
ใส่ท่ออากาศ
ระบายอากาศออก
ใส่ท่ออากาศให้เพิ่นเพิ่นก็สิเป็นดอกได้บาด
อืม
เพิ่นก็สิเป็นมีดอกได้บาดเฮาใส่ท่อแล้ว
อากาศเขาสิ
ไปหมองได้บันทอง
ใส่น้ำขวด น้ำขวด มองหันบ้านบ่ถือเสื้อเฮ็ดคือของมองหันว่า เขียวไป แต่ว่าอัน ผู้เพิ่นอันปลูกเก่งๆเพิ่นมาเบิ่งอยู่มื้อเช้านี่ เพิ่นว่าตัดใหญ่ได้เลยล่ะว่าซั่น
เจมบ่
แม่มขึ้นหลายอยู่เพิ่นว่า
นี่เลยว่ายัง ระบายไม่ว่า
นั่นล่ะใหญ่เฮ็ด หอมเนาะ หอมมากค่ะได้กินเฮ็ดเที่ยง กินเสือมันหอม
ฮะ ปูให้เฟี้ยง เอาปูให้เฟี้ยง <laughs> แจ้งหน้าบ่เกิดอยู่ปลูกแล้วฝนก็ตกสองมื้อสองคืนพุ่น ใกล้จะน้ำบ่ท่วมมัน
ละอันที่ซ่อนละ
สมัย
ซ่อนแล้วหมอนคักแน่นละ
จ้านหมด
มึงหมนวัดทุกคู่
มันกลุ่มเด้อืม
เขาเจ้าเอิ้นตัดใหญ่
คือใส่น้ำหลายแท้นะมันบ่ไหลดีบ่
เอา
เสียมันไหม
บ่แหล้วสิได้ไปไสก็ตัดให้มันขาดเนาะ
เนาะ
ไปยิงเรือฟ้าลาจังบานออกนอกขอบ
ฮะยังเหรอ
ถ้ามันตัดใหญ่มันมาเจอ
ตัดแล้วเราก็ปิด ครับปิดไว้แบบเก่า
ตัดใจหรือว่า
นับ อีก3 มือหรือ4 มือใส่ท่อ บาดใส่ท่อน่ะมันจังสิเห็นว่ามันเป็นดอกบัน
ทุกอย่างเขาถือกัน
เป็นเม็ดสาคูแล้วบัน
เออ
มาพีเบิ่งซะนี่ก็เห็นเลือดนี่สิเป็นขาวๆโลดคันนี้
เออ แม่แต่คู่กับบ้างจะไปดอกวัน
ถ้ามันเกิด
เออถืออากาศก็เป็นดอกไงแล้วบัน
อืม
ดอกไงซ้ำใดกะ
เวลาเก็บแห้งนั้นเกิด
เบิ่งถ้าเบิ่งขี่งัวโลดมองขี่งัวไหนมองอยู่งามๆโลด
อืม
ก็สิมีเก็บเดียว
สูบออกเบิดแล้วข้าจะปวดโห้เฮ็ดแล้วบ่ได้เฮ็ดหยังแล้ว
หลังจาก เอาเฟืองปิดแล้ว ก็หดครับนี่คือสุดท้ายแล้วที่หด
หดหลัง
ต้องหดหลัง
เฟืองพี่น้อง
เฟือง
เฟืองจังสิบ่ปลิวเวลาลมมา มันก็จังสิแกบกัน
นี่คือหดเห็นเปียกแบบนี้ครับนี่ อันนี้ยังไม่ทันได้หดนี่ฟูๆอยู่ หดเห็นยุบเลยเฮ้ยแม่นบ่
แม่น หดให้เฟียงมันติดกัน มันยกลง
ให้เฟืองยุบลงนะครับให้เกาะกันให้ติดกัน
โอ้นกนกยุงลำแพน บ่ยากบ่ง่าย <laughs> ว่ายากก็บ่ยากว่าง่ายก็บ่เป็นบ่ง่ายบ่แม่นง่ายๆ
ยากแต่บัดแรกอยู่ แต่ว่าขั้นได้เห็นเห็ดละปาดตีนนี่ดีคักอยู่บัดหลายไปได้ก็เอา
น้อยก็เอาหลายก็เอาแต่ว่าได้เห็นดอก
เคยปลูกเห็ดเองสองคนเดี๋ยวเท่าไหร่ จำได้ปะสูงสุด
หลายสุดเนาะเขาปลูกสองสันเด้ ออก
สี่เข่งเหมือนไหม
สี่ได้40 โล
40 โล
เสาหนึ่ง
เสาหนึ่ง
40 30
นี่เก็บยังแมลงยังมีอีกนะ
ก็ดีอยู่พี่น้องมันดีบัดมันเก็บนี่ล่ะปลูกให้เฟี้ยงก็ได้มันต้องซ่อน
ว่าง่ายๆว่าเพิ่นมักเห็ดซะครับ พ่อเฒ่าก็มักเห็ดครับแม่เฒ่าก็มักเห็ดเพิ่นซั่นเพิ่นบ่ปลูกสวนเห็ดเลยครับซ้ำสวนเห็ด ต้นยางอะครับ ต้นยางใหญ่เพิ่นเอาไว้จะเก็บเห็ดกอ เห็ดเพาะเอ้ย
ขอให้ละโงก
เห็ดละโงก
ในสวนเพิ่น
นี่ครับสวน
เฮ็ดไว้หลายพี่น้องตาลายเด้อ
อุ้ย เดี๋ยวมาถ่ายเองครับมือตัดได้ถ่ายเอง บัดนี้ละ
นี่ลุยเพิ่นบ่อยู่ นี่ลุยไปงานรับเชิญ
นี่ลุยสั่งไว้
เออนุชาบอกค่ะมัน มื้ออื่น แต่ว่าเพิ่นพากันไปแล้วเดินทางไปแล้ว เห็นหัวมันบ่ทางนั้น
เห็น นี่เห็นอยู่นี่
พยางไหม
เออ
เอามาโปกไว้ติล่ะ
เห็นอยู่ ครับกะสิจั่งซี้ล่ะครับนี่กะสิหดให้มันเปียกซ้ำกันเบิดแล้วก็สิทามือเนาะบาน มือใส่ทอ
มือใส่ทอค่ะ
สำหรับคลิปนี้ซะ
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ